ปีเตอร์กินเหล้ากัน
กูไม่กินแล้วเว้ยกูจะเล่นเกม จัดไป10,000 ลูก
เปิดยังอ้วน
อะไรนะ
เปิดหรือยัง
นี่เขากำลังเปิดอ่ะ10,000 ลูกแป๊บนึง
โอเค น่าจะใช้เวลานานหน่อยอ่ะอ้วน
มันน่าจะเปิดนานที่รักมันต้องแบบค่อยๆใจเย็นเนี่ย
โอเคค่ะ
อ้วนจะเอาฟูเรียกี่คันนะ
คันเดียวพอ
เอาหมูอีก2 ตัวไหม เขากำลังเติมแป๊บนึง มันเลี้ยวแข็งมากเลยว่ะเธอเดี๋ยวเขาเติมกาชาก่อน มันน่าจะเปิดนานนิดนึงเธอกินข้าวอยู่ใช่ไหม
ใช่
10,000 ลูกจัดไป ทำไงต่อวะ แป๊บนึงคนดูเติมก่อน อันแน่มี23 สตางค์ด้วย เรียบร้อยจัดแล้วครับ กาชา10,000 ลูก ไหนวะ มันบอกให้รออ่ะคนดูเนี่ย ต้องกดอะไรปะ อ่ะเดี๋ยวรอไป ที่รักเราแบบลูกรักเราคืนปะ แม่งไม่แรงเลยอะ ไหนอะทำไมไม่ได้อะ ว่าเราไปเอาลูกรักเราคืนไหม สาใบใส่กูซะด้วย ไอโอว่า สแกนแล้วพี่
เติมยัง
เติมแล้วมันบอกให้รอ5 ถึง 10 นาทีอะเพราะว่ายอดคุณจำนวนเยอะอะ
อ่ามันอยู่หน้าสแกนใช่ไหม
ใช่
อ้วนปิดเลยเราไปดูว่าพลอยเข้ายัง
ยังไม่เข้าอ่ะ
รอ
อันนี้คือต้องรอเลยใช่ปะ
ที่เขาเคยเติมมันแป๊บเดียวอะอ้วน
เอ้ามันเข้าหรือเปล่าวะเนี่ย เธอสงสัยระบบมันน่าจะกำลังคำนวณนะเพราะว่ามันหมื่นลูกไง
เวอร์
อ้าวจริงๆเขาเติมหมื่นลูกจริงเนี่ยเขาเอาเงินโดเนทคนดูเติมเลย ตอนแรกว่าจะเอาตอนแรกว่าจะพาเธอไปกินแบบอาหารบนเรือยอชต์อะ แต่ว่า
ตอนนี้ไม่ต้องกินละ
ใช่ครับก็กินกาชาแทนนอที่รัก
ได้ค่ะ
ปลาเค็มบนตู้ก็ยังเหลือนี่ พกมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเขากินไข่ต้มก็ได้อ้วนไม่เป็นไร
เรียบร้อยนี่ รับเงิน เข้าแล้วเข้าแล้วเธอ หมื่นลูก จัดเลยหมื่นลูกได้เดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็น เดี๋ยวไม่เห็น อ้าวพลอยไม่พอ10 ลูก นี่ละเอาเก็บไว้ไหมเอาเก็บไว้ลูกหนึ่งไหม
เก็บไว้ทำไมอะอ้วน
เก็บไว้เป็นของดูต่างหน้า เอาไหม เลขอะไร
175
เราจะเปิดกาชาแล้วนะ เปิดไปเลยทีละลูก ได้อะไรอ่ะ positive คืออะไรอ่ะ ฮะคนดู ไว้ work ไอ้เหี้ยงานขาว Black money เธอได้เงินแดงด้วยอ้วน
ใช่มันจะได้เงินเขียวเงินแดงอ่ะอ้วน
เหี้ยได้แต่ของงานขาวไอ้สัตว์ อะไรวะตั้งหมื่นลูก มันน่าจะต้องต่อยเธอนะมันถึงจะแบบได้อะ
ได้เดี๋ยวมึงได้เลย
แล้วมันเป็นสูตรไงเธอเขาอ่านมาจากในเว็บอะ เธอได้เงินแดงอีกแล้ว กูได้กล่องตีด้วยวัน
กล่องม่วงออกไหม
กล่องม่วงคืออะไรกล่องจูนเหรอ
กล่องกาชากล่องม่วงมันน่าจะเป็นชิ้นส่วนรถหรือเปล่าวะ
แล้วก็ได้เงิน เดี๋ยวกำลังเปิดต่ออันนี้เปิดเงินเปิดเงิน ได้เท่าไหร่อ่ะ ว่าได้เงินเขียว700ที่รัก <laughs> เหี้ย เงินแดงต้อง8,000 8,000แล้วหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อีเหี้ยได้เงินแดง2,000ไอ้1,000 <laughs> อะไรวะไม่เห็นมีไวเบเลย ไอ้ positive นี่คืออะไรอ่ะ อุ้ย ได้กันแตกนี่มีเงินอยู่นะอันนี้แพงอยู่นะเนี่ยพวกเนี้ย นี่กล่องตี ว่าได้ไวเบ ได้อะไรอ่ะ
คุ้มไหม
เธอมันมีเปิดแล้วไม่ได้ด้วยเหรอ
อ้วนมาจ
จกอะไรวะ
โอ้ย
จกยัง
ตกผาด
ได้ปูนเหรอแก สรุปคือตะกี้เปิดไปเติมไป หมื่นลูกได้เงินเขียว700ได้เงินแดง1,000 <laughs> ได้ปูลูกหนึ่ง แล้วก็ปลาหมึก2ตัวที่รักเอาปลาหมึกไหม อ้วนเอาปลาหมึก <laughs> อ้วนเอาปลาหมึกไหมคะ
อยากกินปลาหมึกย่างเหรออ้วน
เออมันมีงานวัดอยู่นะไปไหม
อืม
เธอชอบกินแบบของเค็มๆเหรอปลาเค็มอะไรเงี้ย
มันเค็มเหรอปลาหมึกย่างอะ
แม่เธอชอบพกปลาเค็มอ่ะ
ปลาหมึกย่างอะ เค็มอะไรมึงยังบอกหอมอยู่เลย
หอมเลยแน่
หอมไหมล่ะ
หอมอยู่เลยไปเร็วๆเว้ยเดี๋ยวก็บินคู่หรอก
ใส่แว่นก่อน